สวัสดีค่ะ เจนเองนะคะ สามารถติดตามชมคลิปของเจนแล้วก็คนอื่นๆได้ที่ช่อง ดี Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วถ้าหากว่าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงโลกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ยอมหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่ พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เกิดโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ได้นะ เพราะค่า น้ำนม คน คิดพินิจให้ ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่า น้ำนม ลืมในอก ผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมโครน ชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลัง เปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่า แผ่นดิน บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ๋ย ไม่มีพระคุณใครนะลูก จะยิ่งใหญ่เท่าพระคุณของบิดามารดา ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วประนมมือหันหน้าเข้าหาแม่อีกครั้งหนึ่ง